แต่ก่อนที่บ้านเนี่ยไอ้ที่หางมันแหลมๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ ที่บ้านป๊าป๊ามีเยอะเลยแต่ก่อน
ไปแล้ว
หางมันแหลมมากเวลาเจอศัตรูมันก็สลัดออก
มันสลัดเสร็จแล้วไหมเนี่ย
ถ้าพอป๊าป๊าก็เก็บเอาเนี่ยพี่อยากป๊าป๊าอยากได้หางมันนะ
ทำไมอ่ะ
หยิบได้ไหม
อย่าเหอะ <laughs> ไปต่อ ตรงนี้
เม่นใหญ่แผงคอยาว เฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มาที่เดิมตรงนี้นี่นะ แต่ต้องลงไปทางนู้น
ไม่
ก็จะโอ้ยสมเสร็จทั้งเลย
สมเสร็จเอาสวัสดีสมเสร็จ
เออดิสวัสดีสมเสร็จดิ เร็วเร็วเร็วจะไปแล้วเร็วเร็วเร็ว อ่าเราก็สวัสดีสมเสร็จ
สวัสดีสมเสร็จ
เอาไปถ่ายถ่าย ถ่ายใกล้เลย
กลับแล้วนะโอเค
สวัสดีสมเสร็จ
อืม
ระวังโทรศัพท์หล่นนะ
อืม
ให้มันลุกกดนะ
อ๋อมันมันทะเลาะกันเปล่า
ไปกันเหรอปะ
ไอตัวนั้นมันดูดเลือดดูดเลือดมันลูก
เออไปยืนตรงนั้นนะปลาทะลุให้เราเร็วไปยืนตรงนั้นนะ
อืม
เร็วเร็วเร็วไปยืนตรงนั้น
นะมันก็เหมือนเหมือนเหมือนได้เหมือนหมู
เหมือนหมู อืมมีเหงื่อด้วยอ่ะเหงื่อออกเต็มตัวเลย
โอ้ไอ้ตะโขง ไอ้ตะโขง คล้ายๆตะเข้แต่ไม่ใช่
อืม ไปกันเหรอปะ
ไป
ขามันนอน
นี่ตะเต่า
<laughs> กระเต่า
หน้าตาเบิ้งโน่นไอ้เข้อ้าปากให้น้องเอ๋ย จะกินเต่าหรือเปล่า
แล้วมันจะขี่หลังจระเข้นั่น ก็มันขึ้นได้นะลองดูดิ
มันหลับกันอยู่
โอเคไม่ทำอะไรด้วย
มันหลับนอนหลับ
所以说他是以为他是假的，傻傻的，但是动物就把他的嘴巴来玩。
这些鸟就是巢。
啊，他他一直在，以为他完全不动的。
หมาที่สวนสัตว์
นี่ตัวอะไร ไปไปถ่ายไปตอนนั้นนะ
หึ
ไปดูไหมหรือลงไปนู่นไปดูพวกยีราฟไปดูอะไรเลย
ไป ไปดู
ดูอะไรดูนี่ก่อนไหม
ตรงนั้นก่อน
ฮะ
ดูตรงนั้นก่อน
เดี๋ยวลงไปนี่นะกลับแล้วก็กลับเลยนะ ดูตรงไหน
ดูตรงนี้
เออ ดูเสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วก็กลับเลยโอเคไหม
เอาอยากไปโซนสีชมพูด้วย
ก็เดี๋ยวขับรถไปไง
เหมือนออกมาจากป่าเลย ก็เขียวเขียว
ใช่เหรอ เฮ้ยตัวอะไรบินผ่าน
ที่ภาคอยู่ด้วย นี่ตัวอะไรอ่ะ วิ่งไปดูตอนนั้นอยากชื่อดูว่าชื่อตัวอะไรตอนนั้นป้ายยัง
แกะบาบารี่ อันนี้อ๋อ แกะบาบารี่ แกะบาบารี่ แกะหรือแพะเนี่ย
ตัวเล็กยืนอยู่นู่น
ตัวเล็กอยู่สูงสุดเลย
ชื่อแกอะไรนะ
บาบารี่
แกบาบารี่ใช่ไหม แมว
ฮะ
อ๋อแก
นั่นมันแมว
ตัวเล็กเพิ่งออกมาอัน ตัวเล็กอ่ะ
อืม
เขามันใหญ่ไปเนาะ โหหนักนะเนี่ย ตัวเล็กจะเขาใหญ่มาก ตัวเล็กออกมาแป๊บก็มีเขาเลย
พยายามอยู่บนหินให้ได้
ไป
โอเค
เราแบบย้อนกลับไหม กลับถึงบ้านมืดแน่
น่าจะ
ค้างบางแสนไหมอะ
ไม่ค้างคนเยอะ
จริงๆมันขับรถไม่เป็นใกล้กว่าหรอ ไกลนะเนี่ย ตรงยีราฟอ่ะ
นี่ครับยีราฟอยู่ข้างหน้า ตรงตรงรถจอดอยู่
อยากไปดูช้างว่ายน้ำ
นี่แสดงเสร็จแล้วนี่ช้างไว้นะ
เอา
เราเคยไปดูแล้วน้องเอ๋ยจำไม่ได้เหรอน้องเอ๋ยมาสี่ครั้งแล้วที่เนี่ย
จำไม่ได้ จำไม่ได้ ลืมแล้ว
สี่ นะ
มากับพี่
มาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แล้วใครมามาพี่มันปันใช่ไหม
ยืมกันครั้งหนึ่ง
จำไม่ได้แต่ต้องมาพี่มันปัน
จำไม่ได้
แล้วก็เคยมากับพาน้องกอย่า
ไม่จำไม่ได้
ไปข้างอ่ะข้าง
ใครจำได้ก็ไม่ใช่แหละ
เดินต่อ อ่ะ
อะไรมันตกกันอะไรมันอะไรตกตก
นี่ลูกวางนี่ลูกวาง
อะไรมันตกตกเนี่ย
ตาติดเชื้อ
เชื้อ
โอ้ยลิง ตาบอดด้วย เอา
เนาะ
ตรงไหนอ่ะ เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
นี่ไม่ใช่
ไกลแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
เออจำผิด
คน
ไปดูตรงเบิร์ดก่อนไหม
ไปดูเบิร์ดอ่ะ
ป๊าจำผิดตอนแรกนึกว่ายีราฟอยู่ตรงนี้
ใช่เลย
<laughs> ไปดูเบิร์ดก่อนดีไหม
เบิร์ด ไปดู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 
เขาผิดหรือเปล่าส่วนเบิร์ดอะน้องเลย
ไม่รู้
นี่ตอนแรกว่าจะพาไปกินข้าวตรงนี้น้องเลยอัน จำผิดที่ เนี่ยตรงเนี้ย
เอาเบิร์ดปิด
เนี่ยตอนแรกว่าจะพากินข้าวตรงนี้นะ นี่ขึ้นไปผิดที่ เนี่ยโอเค ส่วนเบิร์ดก็ปิด ไป ไปนั่งรถฟรีเขาต้องหลายรอบแล้ว
เราเคยเคยดูนกกันใช่ไหมมันเข้าตรงไหนได้
ไปเบิร์ดฝั่งนู้นก็ได้ เข้าไหมหรือไปนู่น
อยู่ไปนู่นเลยเข้า
เข้า พอเสียมาหนึ่งพันบาท
นะ
พอเสียมาหนึ่งพันบาท
คืออยาก
กี่ล้านกีบแล้วเนี่ย
จะอยู่ตรง
ใช้มากี่ล้านกีบแล้ว
ไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่
เดี๋ยวที่นี่ที่ไทย
ตอนนั้นเราเข้าทางนู้นออกทางนี้ เจอแล้ว
เราเยอะไป
นก
เอ้า
นี่
มันอยู่ตรงนี้เองนกเงือก
นั่น
นกเงือกเล็ก
แมปอยู่ไหนเอาแมปมาให้แม่ดู
กระเป๋าพ่อ
จิวเดนแคร์ให้ฟังเป็น
เฮ้ย
นกเงือกใหญ่ไหมเนี่ย
ว้า
โอ้โห นี่เป็นนกเงือก หัวแรด แมวแมวแมว
ให้นอน
เอา
แมว
ตายดิตรงเนี้ย แมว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 
ถ่ายอยู่ นั่นมันแมว
อ้าวไม่ใช่แมวเหรอเนี่ย กุ๊ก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 
นั่นมันไก่
อ้าวเหรอ ตัวใหญ่มากเลย สวยนะตัวนี้นะ แล้วมาทำให้ถ่ายรูปได้ด้วยเฮ้ยถ่ายยัง ถ่ายรูปหรือถ่ายรูปถ่ายอะไร
ถ่าย ถ่ายรูปด้วย ระวังนกจิก
ครับ
ไป
เอาวางได้พี่โบ
เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ
อ๋อเขาเศร้าเฮ็ดแล้ว เออเยี่ยมมองไอ้ผู้สร้างแต่เขาเขาเฮ็ดแล้วเราจะไปตั้งอีกเขาเขาเฮ็ดแล้วหันออกดีดีเจ้าเนี่ย เออ จ้าจ้าเห็นไอ้ไอ้คู่ไอ้เนี่ย อ่า ของน้าเกลือน้อยซื้อเอาเลยก่อน เออนั่นน่ะเพื่อนนั่นเพื่อนสร้างไว้ใส่เพื่อนออกออกดีกัน เออออกดีกัน จ้าจ้า
เมื่อเมื่อกี้มันมีลอง
นี่ไง
ไม่เอากลัวมันตก
ไม่ตก
นี่ถ่ายเมื่อกี้น่าจะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปภาพนิ่ง โอ้ย
โอ้ร้อนมาก เสียงอะไรอ่ะ
เออตัวนี้เลยเรียกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า มีตัวอะไรไหม
ไหน ถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอ
ภาพนิ่งด้วยวิดีโอด้วย
แล้วเมื่อกี้ภาพนิ่งเหรอ วิดีโอหรือภาพนิ่ง
ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง
เมื่อกี้นะ
ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง
พร้อมกันนะ มันได้แล้วเหรอ
ได้
ฮะ
ได้
เอา ไหนดูรูปดิไหน ไหนวะ
เดี๋ยวรอก่อน ถ่ายวิดีโอเสร็จก่อน นกแก้ว
ถ้ามันแตกนะ มันเป็นนกแก้ว
ถ้ามันแตกอะ
เอามันแก้วนะ
แก้วแตก
ตัวนี้ระวังแตกนะ
<laughs>
ตัวสิ
นก
นกแก้วมันพูดภาษาคนได้ไหม
ได้
อันนี้ อยู่ไหม <laughs> เอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว ที่มันซ่อนอยู่
กำลังหา
เออ สวัสดี
ตัวนี้ตัวนึง
มันพยายามจะเอาโซ่ออก
ไม่รู้
เอานั่นเลยตัวเดิมเลย
เดี๋ยวหนูไปดูตรงนู้น
นี่นี่นี่ เนี่ยเหมือนไหมเหมือนในรูปไหมล่ะ
เออชื่ออะไร
เหมือนเหมือนเหมือนจะขอถ่ายก่อน
คนมาคอมมอน คอมมอนมาโมเสส
มาโมสิ
นะเฮ้ย
สบาย สบายเนี่ย
ว่าอะไรบ้าง
แก้วจ้า หันทางนี้
น้องหันมานี่
น้องหันทางนี้
น้อง น้อง
น้อง
น้อง น้อง
น้องไม่หันมาหาเราเลย
ตอนนี้ชัดสุดแล้วนะ
นั่นไงน้องน่ะ
เออตอนนี้ชัดสุดแล้ว
อืมได้ถ่ายไปแล้ว
มันชื่ออะไรอ่ะลิงอะไร
อีกแล้ว
ขาม
อย่าบอกนะว่าลิงพูดได้อ่ะ
ป้า
มานี่หน่อย นี่นั่นว้าว ขอถ่ายหน่อย
แก้วจ๋าแก้วจ๋าเดียวบอก
ทำไมต้องเป็นจ่าจ่าด้วยเนี่ย โอเค คลิปจบแล้วมั้งนะ